ตำรวจตั้งข้อหาว่านธนกฤตซิ่งเก๋งพุ่งชนรถขยะเจ้าตัวรับวูบ ความคืบหน้ากรณี ว่าน ธนกฤต พานิชวิทย์ ดารานักร้องนักแสดงชื่อดังซิ่งเก๋งวอลโว่ พุ่งชนท้ายรถขยะของเทศบาลนครนนทบุรีจนเสียหายทั้งคันมีผู้บาดเจ็บสองคน เมื่อช่วงเช้ามืดที่ผ่านมาที่บริเวณปากซอยกรุงเทพนนท์สิบสามถนนกรุงเทพนนท์มุ่งหน้าแยกติวานนท์ ตำบลบางเขน อำเภอเมืองนนทบุรี ซึ่งในส่วนของคดีพนักงานสอบสวนต้องรอผลตรวจของแพทย์ก่อน เนื่องจากหลังเกิดเหตุ ว่านธนกฤตได้รีบไปโรงพยาบาล จากนั้นจะสอบปากคำผู้เกี่ยวข้องทั้งหมดถึงจะสามารถแจ้งข้อกล่าวหาได้ ล่าสุดเมื่อเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา ว่านธนกฤตได้เดินทางมาที่สภ.เมืองนนทบุรีเพื่อพบพันตำรวจตรีชิดพงษ์ ช่างประดิษฐ์สารวัตรสอบสวนเจ้าของคดีโดยขออนุญาตผู้สื่อข่าวรีบเข้าไปในห้องสอบสวนพร้อมกล่าวสั้น ไมยมกว่าพร้อมรับผิดชอบทุกอย่างที่เกิดขึ้นซึ่งภายหลังว่านธนกฤตเปิดเผยว่าตนได้มาคุยเรื่องการดูแลค่ารักษาพยาบาลและอาจจะต้องหยุดงาน ว่ายังไงบ้างโดยตนจะรับผิดชอบทั้งหมดส่วนสาเหตุที่เกิดขึ้นคือตนทำงานทั้งวันเสร็จค่อนข้างดึก ซึ่งทำให้ตนวูบไปชั่วขณะหนึ่งและตนก็เพิ่งไม่มีคนขับรถเดือนนี้ โดยปกติจะมีคนขับรถให้ตนและยังเป็นเดือนที่งานของตนเยอะและหนักจึงทำให้ตนพักผ่อนน้อยส่วนตัวไม่ได้บาดเจ็บอะไรเยอะ เมื่อวานตนได้ไปตรวจร่างกายมาแล้วคุณหมอได้ออกใบรับรองแพทย์มาว่าตนไม่ได้รับบาดเจ็บอะไร ทำงานได้ตามปกติผมไม่ได้ห่วงตัวเองแต่ห่วงผู้บาดเจ็บมากกว่าเพราะว่าพี่ๆเขาก็ทำงานก็จะดูแลตรงนี้เอง ได้สนทนากับผู้บาดเจ็บตั้งแต่เมื่อคืนแล้วและวันนี้ก็ได้คุยโทรศัพท์กับผู้บาดเจ็บเรียบร้อย เรื่องค่าใช้จ่ายต่างๆค่ารักษาพยาบาลและการสูญเสียโอกาสในการทำงานในช่วงที่ต้องหยุด จะดูแลจัดการให้ทั้งหมดอย่างเต็มที่ขณะที่พันตำรวจเอกจาตุรนต์อนุรักษ์บัณฑิตผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองนนทบุรีกล่าวว่าว่านธนกฤต เดินทางมาให้ปากคำตำรวจเรียบร้อยแล้วในเบื้องต้นเจ้าตัวให้ปากคำว่าเหตุเกิดขณะที่กลับมาจากทำงาน ยอมรับว่ามีอาการอ่อนเพลียและอาจจะหลับในซึ่งพนักงานสอบสวนได้รีบพาว่านธนกฤต ไปโรงพยาบาลพระนั่งเกล้าเพื่อตรวจวัดแอลกอฮอล์ในร่างกายทั้งนี้ยอมรับว่าตำรวจไม่ได้ตรวจวัดแอลกอฮอล์หลังเกิดเหตุทันทีเนื่องจากขณะนั้น ผู้บาดเจ็บและตัวของว่านธนกฤตถูกส่งรักษาตัวคนละที่กันตำรวจจึงเลือกเดินทางไปหาผู้บาดเจ็บก่อน หลังจากนั้นเมื่อไปถึงโรงพยาบาลที่ว่านธนกฤตเข้ารับการรักษาก็ไม่พบตัวแล้ว ซึ่งทางโรงพยาบาลแจ้งว่าว่านบาดเจ็บเพียงเล็กน้อยและขอกลับไปพักผ่อนเบื้องต้นเจ้าหน้าที่จะมีการแจ้งข้อกล่าวหาขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บ